บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะอดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่รักครับ เรากลับมาวิเคราะห์ ใน เรื่องแก่นแท้ของอเมริกา ซึ่งแก่นแท้ของอเมริกานี้ กลายเป็นมูลเหตุแห่งความเสื่อมที่แท้จริงของอเมริกา ซึ่งเป็นคำเตือนสติโดยเมาลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวีซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมชาวอินเดีย และท่านได้กล่าวสิ่งนี้ไว้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อครั้งไปเยือนอินเดียและได้กล่าวสิ่งนี้แก่ประชาคม มุสลิมที่เป็นนักศึกษา แล้วก็คนทำงานและนักธุรกิจ ที่ไปเดินทางไปศึกษาในสหรัฐอเมริกาที่เป็น ที่เป็นไม่ว่าจะมาจากอาหรับหรือว่าอินเดียและปากีสถานและชาติมุสลิมอื่นๆในตอนที่แล้วนะครับตอนที่เก้าวันนี้เราก็จะคุยตอนที่สิบในตอนที่เก้าเราได้พูดถึงว่าสหรัฐอเมริกานั้น เป็นดินแดน และเป็นประเทศที่มีทั้งความโชคดีและความโชคร้าย เราได้พรรณนาถึงความโชคดี ของสหรัฐอเมริกาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรง ทดสอบประเทศนี้โดยประทานสิ่งอันดีงามมากมายไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิศาสตร์ ที่สวยงามงดงามไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวของทรัพยากรมนุษย์ และก็ ในพื้นที่ที่เป็นเป็นดินแดนใหม่ มีโอกาสใหม่ๆมากมายนะครับเป็นที่ รวมของคนเก่งๆที่อพยพ เพื่อมาตั้งถิ่นฐานหรือสร้างอนาคตของตนเอง แล้วเราก็จะมาพูดว่าแล้วถ้างั้นในส่วนที่เป็นโชคร้ายของสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้าง ประเทศที่รวมทั้งคุณลักษณะทั้งสองแบบนี้ไว้อย่างชัดเจนจริงๆแล้วในทุกๆพื้นที่ก็จะมีก็จะมีทั้งดีและไม่ดี มีเป็นเหมือนเหรียญที่มีทั้งสองด้านแต่สภาพแห่งความแตกต่างนี้มีอย่างชัดเจนในสหรัฐอเมริกา อันเป็นสิ่งที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง มอลานะอบุลฮัสซัน ได้กล่าวว่า วะลากินนะฮาฟีนัฟซิลวักต์ แต่ในเวลาเดียวกัน วะฟีนัฟซิลละฮฎะและในในในคราเดียวกัน บิลาดุนชะกียะห์ เป็นกับเป็นประเทศที่มีความโชคร้าย กับเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนความโชคร้าย กับเป็นประเทศที่ความโชคร้ายเป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกของประเทศนี้และชะตากรรมของประเทศนี้ วะลาตันซุรูอิลาอิลัยยะจูรุซัน อายุฮัลอิควะ เวลาที่ฉันพูดว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีความโชคร้ายเนี่ย อย่า อย่า อย่ามองฉันด้วยสายตาประหลาดใจ อย่ามองฉันด้วยสายตาฉงนสนเท่หรืออย่ามองฉันด้วยสายตาที่แคลนว่า เมาลานาเอาอะไรมาพูด ประเทศที่ยิ่งยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร อินนะฮาบิลาดุนชะกียะ อินนะฮาบิลาดุนชะกียะตุนลิอันนะฮากานะนะซีบุฮามินัดดียานาต เออถ้าอย่างนั้น ความโชคร้ายของสหรัฐอเมริกาอาจจะมีในด้านสังคมด้านเศรษฐกิจด้านของของการเมืองการเมืองนี่ก็เป็นปัญหามาก เป็นการเมืองที่ ดินอเมริกาเป็นดินแดนแห่งโอกาสอเมริกาเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพอเมริกาเป็นดินแดนแห่งแห่งแห่ง มนุษย์ที่จะที่จะ พังงาดขึ้นมาสูงสุดใน humanism ในปรัชญาแบบ humanism ในการเป็นมนุษย์นิยมหรือมนุษย์เป็นศูนย์กลางหรือมนุษย์เป็นเป็นผู้สำคัญสูงสุดในจักรวาลอันนี้แต่กลับปรากฏว่า ในทางการเมืองนั้นได้ริดรอนและทำลายโอกาสของปวงชน อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือของประชาชน อำนาจที่แท้จริงกลับไปอยู่ในมือของกลุ่มบุคคลที่ทรงอำนาจกลุ่มบุคคลที่กุมอิทธิพล ทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางสังคม แต่ว่าเรากำลังจะคุยในเรื่องว่า ความโชคร้ายของสหรัฐอเมริกายังยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองก่อนมาลานาได้เริ่มที่ แท้จริงอเมริกาเป็นประเทศที่มีความโชคร้าย โดยจะยกตัวอย่างของความโชคร้ายในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง เราจะยกทั้งหมดแต่เราจะยกที่ความโชคร้ายที่มาจาก ตัวศาสนาของ อเมริกา อเมริกาอาจจะเป็นประเทศที่ไม่ได้มีศาสนาโดยตรงอย่างเป็นต้นหรืออาจจะเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางศาสนาแต่ที่มาลานาพูดนี้ก็หมายความว่า ในในภาพลักษณ์ที่โดดเด่น ในตัวตนของอเมริกาตัวตนของสังคมอเมริกาและแม้แต่อัตลักษณ์และภาพลักษณ์ของประธานาธิบดีอเมริกาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนคือภาพลักษณ์ของการเป็นบุรุษ บุรุษผู้เคร่งครัดในศาสนาในพระศาสนจักร บุรุษผู้เคร่งครัดในศาสนาของพระมาซีฮาบุตรของมาริอาในศาสนาของอัลมาซี บุตรของมารยัม รอดี อะลัยฮิมุสสลามอะลัยฮิวะอะลานบียินาอัสสลาม เพราะฉะนั้น เหตุใด เหตุใดศาสนาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของความโชคร้ายของวิถีอเมริกาของสังคมอเมริกาของการเมืองอเมริกา เพราะ อเมริกาอเมริกานั้นโดยเฉพาะยิ่งภาพลักษณ์ของผู้มีอำนาจ ภาพลักษณ์ของทำเนียบขาวภาพลักษณ์ของของคณะผู้บริหารคณะผู้ปกครองคณะผู้ขับเคลื่อนอเมริกาในแต่ละครั้งนั้นอเมริกาก็จะจะพูดในภาพในในในภาพลักษณ์ของการเป็นสัตบุรุษผู้เคร่งครัดในศาสนา แม้ทั้งเร็วๆนี้ในวิกฤตของ ของการเหยียดผิวสีในสหรัฐอเมริกาในเวลานี้เรายังพบเลยว่าเมื่อประธานาธิบดี มึนงงไปหมดไม่ทราบว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรไม่ทราบว่าจะจะ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชาวบ้านอเมริกาอย่างไรสิ่งที่ทำได้คือ ก็ไปยืนหน้าโบสถ์แล้วก็ถ่ายรูปว่าข้าพเจ้านี่เป็นสัตบุรุษ ผู้ยึดมั่นในพระคัมภีร์นี้ผู้ศรัทธามั่นในพระคัมภีร์นี้อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นในส่วนแห่งความโชคร้ายของสหรัฐอเมริกา ที่มาจากศาสนานั่นก็คือ สหรัฐอเมริกาคือตัวสังคมอเมริกาตัววิถีการเมืองอเมริกาตัววิถีและอัตลักษณ์และภาพลักษณ์ของ ของผู้ปกครองอเมริกาผู้ขับเคลื่อนอเมริกานั้นเลือกอัดดียะนะอัลมาซีฮียะห์ เลือกศาสนาของพระมาซีฮาบุตรของมาเรีย เลือกศาสนาของอัลมาซีห์บุตรของมาริยัม วะกานะนะซีบุฮา มินมะจาลาตินนะชอตินอินซานีอัลมะจาลอัลมาดีอัตเทคโนโลยีฟะกัต เราจึงได้พบว่าหนึ่งก็คือแน่นอน ศาสนาของพระมาซีฮาบุตรของมาริยานั้น <coughs> เป็นศาสนาที่ที่มีมีมีจุดเด่นแห่งความกรุณาจุดเด่นแห่งความรักอันอันไม่มีกำแพงความรักที่มอบให้แก่ให้แก่ผู้คนให้แก่ลูกหลานอาดัมทั้งปวงเป็นศาสนาที่สอนให้อภัยโทษ อภัยโทษแก่ผู้อื่นวันหนึ่งไม่ไม่มากมายหลายหนมากมายนับเป็นสิบสิบหนอภัยโทษแก่คนรับใช้อภัยโทษแก่คนงานอภัยโทษแก่แก่คนที่อยู่ภายใต้การปกครอง แล้วก็รักรักผู้คนรักศัตรูของตัวเอง รักผู้ที่เบียดเบียนตนรักผู้ที่ข่มเหงตนนี่คือนี่คือในท่านเดียวคือศาสนาของ ของพระมาซีฮาบุตรของมารยัมนั้นเป็นที่รับรู้กันว่าเป็นศาสนาแห่งการอภัยโทษเป็นศาสนาแห่งการ การ การ <coughs> ยกโทษการ ไม่เลือกชั้นวรรณะเป็นศาสนาแห่ง แห่งความรัก แต่ว่าสิ่งนี้จึงได้เดินไป ไปคนละทิศคนละทางกับ กับอัตลักษณ์ ภาพลักษณ์ ตัวตนแม้ทั้งลมหายใจและจิตวิญญาณของไม่ใช่ของคนอเมริกันจิตวิญญาณของนักการเมืองอเมริกาจิตวิญญาณของคณะผู้ปกครองอเมริกาจิตวิญญาณของบรรดาผู้กุมอำนาจ ในการขับเคลื่อนอเมริกา เพราะจิตวิญญาณของผู้คนเหล่านั้นเป็นจิตวิญญาณที่ มุ่งเน้นวัตถุ เป็นจิตวิญญาณโดยเฉพาะยิ่งในศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ มันจิตวิญญาณของ ของทุนนิยม ที่มุ่งแสวงหากำไรสูงสุด แต่กำไรสูงสุดจะเป็นขึ้นมาไม่ได้ ถ้าหากว่าเป็นสัตบุรุษที่แท้จริงของศาสนาของพระมาซีฮาบุตรของมารยัม เราจึงได้พบว่าในศตวรรษที่ที่ สิบเก้า สิบแปดและสิบเก้า อย่างน้อยตัวอย่างของสองศตวรรษนี้ที่สังคมของคนผิวขาวสังคมของคน มั่งคั่งสังคมของคนที่เป็นทุนนิยมลงทุนทำ ทำกิจการในอเมริกาทำไร่ทำฟาร์มในอเมริกา ต้อง import import ทาส มาจากแอฟริกา ทำให้มีธุรกิจการขายทาสขึ้นมา และทาสนับล้านล้านคนที่มาอย่างสหรัฐอเมริกา โดยที่ที่ภาพลักษณ์ของสังคมอเมริกาของคนชั้นชั้นผู้ดีคนไฮโซในอเมริกานั้นคือภาพลักษณ์ของคนที่เป็นสัตบุรุษ ที่จะต้องไปนมัสการ สัปดาห์หนึ่งต้องมีวันสำคัญที่ไปนมัสการ และเป็นสิ่งที่สัตบุรุษขาดไม่ได้ สังคมอเมริกาในศตวรรษที่สิบแปด สิบเก้าแม้ทั้งสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะไม่ยอมรับคนที่ไม่ไปไม่ไปนมัสการ สังคมจะจับตาดูในแต่ละชุมชน ก็จะจะ ศาสนจักร บรรดานักบวชของศาสนจักร ในแต่ละพื้นที่แต่ละเคาน์ตี้แต่ละแห่งก็จะจดจำว่าใครเป็นลูกบ้านของตนเองใครเป็นลูกยามอัตของพระศาสนจักรของโบสถ์และถ้าถ้าไม่ไปไม่ไปโบสถ์ก็จะก็จะถูกตำหนิอย่างมากมายทั้งๆที่ โบสถ์ขับเคลื่อนคนเหล่านี้และคนเหล่านี้จะต้องไปยังพระศาสนจักรไปนมัสการไปสวดมนต์ แต่ว่าจิตวิญญาณที่ไม่ไม่เพียงเดินคู่ขนานเท่านั้น แต่เป็นจิตวิญญาณที่เดินไปคนละทิศคนละทาง และเป็นจิตวิญญาณของของ เหมือนกับประหนึ่งไบโพล่า ในเมื่อหกวันของสัปดาห์ ผู้คนขับเคลื่อนไปในทิศทางของทุนนิยมในทิศทางของการบังคับใช้แรงงานมนุษย์ โดยการเลือกซื้อทาสและไม่ได้คำนึงจริยธรรมคุณธรรมและมนุษยธรรมใดๆว่า ไปซื้อทาสที่เป็นผู้ชายที่เป็นพ่อ ไปยังอีกอีกฟาร์มหนึ่งไปไกลเป็นร้อยๆกิโล และซื้อทาสที่เป็นแม่ หากมีลูกสาวที่พอทำงานได้หรือลูกชายที่พอทำงานได้ก็จะซื้อไปด้วย แต่ลูกลูกชายลูกสาวที่เล็กกว่านั้นไม่กลายเป็นภาระไม่ซื้อไปด้วยเพราะฉะนั้นลูกๆห้าหกคน ได้ไปอยู่กับพ่อแม่ได้ไปอยู่กับแม่สองคน และถูกทิ้งไว้สามคนโดยไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับใคร และนายจ้างนายทาสก็ไม่รับเลี้ยงดู หรือเลี้ยงดูไปแบบแบบที่มี ไม่ใช่มนุษย์อยู่ในอยู่ใน อยู่ในบริษัทของตนเองอยู่ในธุรกิจของตนเอง เพราะฉะนั้น สองสามร้อยปีแห่งน้ำตา และความทุกข์ทรมานของลูกหลานอาดัม เสียงนี้ สะท้อนขึ้นไปยังฟากฟ้าทั้ง เสียงแห่งการถูกเบียดเบียนแห่งการแห่งการถูกถูกข่มเหงแห่งการถูกเอารัดเอาเปรียบแห่งการถูกปฏิบัติอย่างไร้ความเมตตาปราณี ในขณะที่ในขณะที่คนที่ปกครองอเมริกาหรือเป็นเจ้าของอเมริกาในเวลานั้นก็คือศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเป็นต้นมานั้น เป็นคนผิวขาวที่มาลงทุนหรือว่าหรือว่าอพยพมาจากยุโรปปู่ย่าตายายอพยพพ่อแม่อพยพมาจากยุโรปหรือตัวเองอพยพมาจากยุโรปและสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเป็นนายทุนขนาดใหญ่ ขณะหลังจากนั้นแล้วคือทิศทางของสังคมอเมริกา ซึ่งเป็นทิศทางที่ที่โชคร้ายในแง่ที่ไม่ได้รับ คุณงามความดีมาจากพระศาสนจักร ตัวพระศาสนจักร ก็เป็นเป็นที่ ขับเคลื่อนโดยคณะบุคคล และเราได้พบว่าพระศาสนจักร หลายแห่งขับเคลื่อนโดยบุคคลที่หลงในอำนาจ เราจึงได้พบว่า บุคคลที่หลงในอำนาจเหล่านี้ยึดติดยึดมั่นถือมั่นไม่มีการปล่อยวางไม่มีการละวางและเต็มไปด้วย โทสะโมหะ มีความมีความหวั่นไหวมีความหวาดวิตกมีความมีแม้ทั้งละโมบในบาง จึงได้เรียกร้องผู้คนและขับเคลื่อนผู้คนนับล้านล้านคน ให้ออกจากยุโรป เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปทำสงคราม ไปรบ กับมุสลิมในตะวันออกกลาง ในขณะที่คนที่ขับเคลื่อนคนที่เรียกร้อง และบรรดาเครือข่ายสายตรง ในแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านนั้น ในวันแห่งการนมัสการนั้นกับเทศนาในเรื่องความรักต่อเพื่อนมนุษย์ กับเทศนาในเรื่องของการอภัยโทษต่อเพื่อนมนุษย์ กับเทศนาในเรื่องการทำความดีต่อศัตรูของตน แต่ปรากฏว่า แต่ปรากฏว่า บุคลากรของศาสนจักร กับขับเคลื่อนศาสนจักรไปในการไปในการไปในการสร้างอำนาจและกุมอำนาจและขับเคลื่อนใช้อำนาจนั้นขับเคลื่อน ผู้คนในในตะวันตก ให้ ไม่รักเพื่อนมนุษย์ ให้เกลียดชังเพื่อนมนุษย์ให้เคียดแค้นเพื่อนเหมือนเพื่อนมนุษย์ให้มุ่งมั่นที่จะทำลายเพื่อนมนุษย์ จับพวกเขามาเผาทั้งเป็น ฆ่าฟันพวกเขาอย่าง เผาบ้านเผาเมืองไร่นาพวกเขา และ ไม่ได้ไม่ได้เป็น เป็นความขัดแย้งและสงครามที่เกิดเพราะการกระทบกระทั่งทางพรมแดนไม่ใช่ คุณเดินทางมานับเป็นพันๆกิโล ยุโรปในช่วงต้นของสงครามครูเสดไม่ได้มีถนนหนทางที่เชื่อมแต่ละแคว้นแต่ละปราสาทไว้ด้วยกัน แต่เมื่อพระศาสนจักรขับเคลื่อนสิ่งนี้ จึงได้เริ่มมีการทำได้มีทำให้มี connection หรือว่าการเชื่อมโยงของเมืองต่างๆใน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 ยุโรปตะวันตก และเป็นที่มาแห่งการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์และรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ของ ยุโรปตะวันตกในเวลาต่อมา ดังนั้นเพราะว่าด้วยเหตุนี้เองความโชคร้ายในด้านศาสนาของ ของสังคมอเมริกาความโชคร้ายในด้านศาสนาของคนอเมริกาความโชคร้ายในด้านศาสนาของรัฐบาลอเมริกาความโชคร้ายในด้านศาสนาของจักรวรรดิอเมริกาก็คือ เป็น เป็นที่รับรู้กันว่าศาสนาของอเมริกา คือศาสนาของพระมาซีฮา บุตรของมารยัม ซึ่งเป็นศาสนาแห่งความรัก เป็นศาสนาแห่งการอภัยโทษ แต่ความโชคร้ายก็คือ นั่นเป็นศาสนาที่เขียนไว้ ไม่ว่าจะใน ในเอกสาร หรือเป็นที่ที่ ที่รับรู้ในการกล่าวปาฐกถาหรือในการแสดงออกทางชุมชนหรือในการไฮปาร์คหรือในการหาเสียง แต่ในทางปฏิบัติ <coughs> ในทางปฏิบัติ การแสดงออกในแต่ละครั้งตลอดประวัติศาสตร์ สองถึงสามร้อย ปีของสหรัฐอเมริกา กลายเป็นประวัติศาสตร์แห่งการ กลายเป็นกลายเป็นการขับเคลื่อนในทิศทางที่ตรงกันข้าม กลายเป็นอิทธิพลแห่งของศาสนาแห่งวัตถุ ศาสนาแห่งการยึดมั่นถือมั่น ศาสนาแห่งเทคโนโลยี อัมมาชกออุฮามินจิฮะตินดียานะและนั่นเองที่เป็น เป็นความโชคร้าย ในด้านของความเชื่อของสหรัฐอเมริกาของสังคมอเมริกาวะมินจิฮะติลอะกีดะฟะฮุวะอันนัดดียานะตุลมะซีฮียะฮิยะอับอะดูดียานะตันอันรูฮิฮาซิฮิลบิลาด วะอันดาวริฮาซิฮิลบิลาด ดังนั้นอย่างที่ได้พรรณนามาเมื่อกี้นี้ว่าด้วยเหตุนี้เองคริสตศาสนาจำเป็นต้องเป็น คริสตศาสนาหรือศาสนาของพระมาซีฮานั้น เป็นศาสนาที่สังคมอเมริกาเลือก แม้ว่าจำนวนของเอทิสจะเพิ่มมากขึ้นก็ตามเป็นศาสนาที่ทำเนียบขาวเลือก เป็นศาสนาที่คณะผู้บริหารสหรัฐอเมริกาเลือก แต่ความโชคร้ายของสังคมอเมริกาก็คือ พวกเขาไม่ได้รับ ประโยชน์ที่แท้จริง จากแก่นแท้ จากจิตวิญญาณจากเนื้อแท้และตัวตนของศาสนาของอัลมาซีห์ อะลัยฮิวะอะลานบียินาอัสสลาม ซึ่งเป็นศาสนาแห่งการอภัยโทษศาสนาแห่งความรัก ดังนั้นสังคมอเมริกา ก็อยู่ห่างไกลจากศาสนานี้ อ่ะ ทำไมทำไมทำไมจึงห่างไกลทั้งทั้งที่มีโบสถ์ ทั้งทั้งที่สัตบุรุษและคนดีในอเมริกานั้นต้องไปโบสถ์ แต่โบสถ์นั้นแบ่งแยกผิวสี เบื้องต้นเลย โบสถ์แบ่งแยกผิวสีโบสถ์ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนกับมัสยิด ที่มัสยิดเนี่ยถ้าเราเราเราเป็นคนในกรุงเทพมหานคร วันศุกร์จะแวะละหมาดที่ไหนก็ได้ ไปทำธุระแถวกระทรวงตรงนี้กระทรวงดังกล่าวอยู่ใกล้มัสยิดเหล่านี้มีมัสยิดอยู่ใกล้ๆกระทรวงนี้ สองสามมัสยิดเลือกได้ มัสยิดนี้มีที่จอดรถได้มัสยิดนี้จอดในห้างนี้ได้แล้วเดินไปมัสยิดได้ หลังจากหลังจากละหมาดแล้วก็มาแวะซื้อของในห้างแล้วขับรถออกไปได้ แต่ในสหรัฐอเมริกานั้นหากเป็นบุคคลจากจากแคลิฟอร์เนียพอขึ้นมาทางเหนือจะไปที่นิวยอร์กหรือลอสลอสเอ่อเวอร์จิเนีย เขาก็จะต้องเลือกว่าโบสถ์ ที่อยู่ในสังกัดเดียวกัน เช่นอาจจะเป็นโบสถ์ในคนละนิกายอะไรแล้ว ไม่ใช่ข้ามนิกายอีก และถ้าเป็นนิกายเดียวกัน ก็เป็นโบสถ์ของชุมชนที่มีรูทมาจาก จาก จากดินแดนใดดินแดนหนึ่งในยุโรปเช่นมีรูทของไอร์แลนด์มีรูทของสกอตแลนด์มีรูทจากอิตาลี มีรูทจากสเปนมีรูทจากลาตินกลุ่มประเทศลาตินเป็นต้นไม่ใช่ไม่ใช่แบบแบบมัสยิด ที่ได้เวลาวันศุกร์แล้วออกจากโรงพยาบาลออกไปละหมาด มาเยี่ยมญาติมาดูแลเฝ้าผู้ป่วยแล้วก็ถึงวันศุกร์จะต้องไปละหมาดเลือกเลือกเลือกดูจาก Google Map ดูจากแอปพลิเคชัน ดูจากข้อมูลใน Google ว่าจะไปละหมาดมัสยิดไหนไม่ได้เสรีแบบนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือโบสถ์นั้นสำหรับสมาชิกและสมาชิกนั้นขึ้นอยู่กับ กับชาติพันธุ์ขึ้นอยู่กับชนชั้นวรรณะขึ้นอยู่กับกลุ่มก้อนทางการเมืองขึ้นอยู่กับการเหยียดผิว เหยียดภาษาเหยียดกลุ่มชาติพันธุ์เช่นเดียวกัน <coughs> หลังจากนั้น อาจจะพบว่า <coughs> สิ่งหนึ่งก็คือ แม้ผู้คนจะอ่านพระคัมภีร์ในการนมัสการให้รักศัตรูให้ขับเคลื่อนให้ให้ให้อภัยโทษต่อศัตรูอะไรต่างๆเป็นต้น แต่ สัตบุรุษก็จะเรียนรู้ความเป็นจริงว่าไม่เลย ความเป็นจริงที่แท้จริงของของตัวพระศาสนจักรนั้น ไม่ไม่ได้นำเอาเอาแก่นแท้ ของศาสนาของพระมาซีฮาบุตรของมารยัมอะลัยฮิวะอะลานบียินาอัสสลามในเรื่องความรักในเรื่องการอภัยโทษในเรื่องในเรื่องการความเมตตาต่อมนุษยชาตินั้นมาใช้ ก็ยังคงขับเคลื่อนผู้คนไปสู่ความเกลียดชัง และยังคงรักษาบรรทัดฐานและมาตรฐานของความเป็นสังคมอเมริกาที่แบ่งแยกผิวสีแบ่งแยกชนชั้นแบ่งแยกรูทที่มาของตนเอง วันนี้เราก็ก็ก็ได้พรรณนามาจากหนังสือของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวีที่พูดถึงที่เราตั้งชื่อเป็นภาษาไทยว่าแก่นแท้อเมริกาอันเป็นมูลเหตุแห่งความเสื่อมของอเมริกา ในตอนที่สิบไว้เพียงเท่านี้และอินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาได้ ฟัง คำ วิจารณ์และคำเตือนสติของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวีในตอนที่สิบสองต่อไป ในตอนที่สิบเอ็ดต่อไปอินชาอัลลอฮุตะอาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์